สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ ประจำพลังงานชาวธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎและราศีพิจิก ฝั่งนี้เป็นตัวคุณนะคะ ฝั่งนี้เป็นคนของคุณ หมอจะอ่านจากพลังงานผู้หญิงเปรียบเทียบไปหาผู้ชายนะคะ เอาละค่ะพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะณตอนนี้นะ ตัวตนของคุณและพลังงานของคุณนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่า กลัวหวาดกลัวกังวล กลัวว่าคนคนนั้นนะคะที่หายไปเนี่ย กลัวว่าเขาจะติดต่อกลับมา กลัวว่านะจะโทรกลับมาหาคุณนะคะ คุณรู้สึกกลัวว่ากลัวกลัวตัวเองอะนะคะ จะใจอ่อนนะในความสัมพันธ์ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ไม่ใช่ว่า ห่างไปหรือหายไปหรือเงียบไปนะคะ ดีแล้วกลัวคุณใจอ่อนนะคะตอนนี้คุณพยายามเงียบแล้วก็พยายามนิ่งนะอยู่ในที่พื้นที่ตัวของคุณเองนะคะ แต่ก็มีเรื่องกังวลแหละนะคะ มีเรื่องกังวลนอนไม่หลับนะกลัวว่าเออถ้าเขาโทรมาทักมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องมีเรื่อง ที่มาทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าวุ่นใจอีกนะคะตอนนี้อยู่ในความเงียบอยู่ในความสงบไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยดีแล้วนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานคนของคุณนะคะคนของคุณเนี่ยตอนนี้เขากำลังโฟกัสว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะกำลังคิดว่าตัวเองอะยังมีเสน่ห์ไหม คุณอะ ยังโฟกัสที่เขาไหมนะเขาอยากรู้หรืออยากสนใจว่าความนิ่งเฉยหรือความเย็นชาของคุณหรือตัวคุณ ไม่ได้พยายาม นะอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะหมายถึงพยายามที่โทรหาเขาอยากให้เขามาหาอะไรสิ่งนี้ก็ได้นะคะในอดีตมันอาจจะเป็นสิ่งนั้น หรืออยากจะมาร่วมงานกับเขาอยากมาพบหน้าอยากมาเจอหน้าหรืออยู่ในบริเวณแอเรียอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเห็นกันอะไรเงี้ยคล้ายๆสิ่งนั้นก็ได้นะคะ ความรู้สึกเอ่อเดี๋ยวนะคะคุณกำลังมองเขาอย่างไรตอนนี้นะคะมองว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะเหมาะที่จะอยู่คนเดียวด้วยตัวของเขาเองนะคะ เวลาที่ผ่านไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือมันเป็นความรักที่เหมือนว่าเขาอะรู้สึกอยากจะเริ่มต้นหรือพูดคุยหรืออะไรกับคุณเนี่ยเขาอะไม่เหมาะ ที่จะมีความรักหรอก เพราะว่าเขาเหมือนว่า เวลาที่ผ่านไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนคนนี้ ไม่ได้เห็นคุณค่า กับความสัมพันธ์เหมือนอยากมีความรักนะแต่พอความรักมาก็คือทำตัวเหมือนอยากโสดอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือไม่ไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะชาวธาตุน้ำ ตัวเขานะคะกำลังมองคุณว่า นะตอนนี้มันเป็นอุปสรรคปัญหาแหละนะมีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เขากำลังคิดว่าถ้าตัวเขาเนี่ยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องมาร่วมงานมาเจอหน้ากันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ วนกลับมาเจอกันนะนะ คุณยังโอเค ยังมีความสุขหรือยังแฮปปี้ไหมที่จะต้อนรับมิตรภาพเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในความสัมพันธ์เดิมในความสัมพันธ์เก่าเนี่ย หมอว่าคุณรู้สึกเหมือน เอ่อไพ่มันจะเล่าในลักษณะว่าเหมือนว่าเขามองว่าคุณอะ น่าจะไม่แฮปปี้อะในการที่เขาอะนะคะ จะกลับเข้าไปแต่เขาก็มองเหมือนกันนะว่ามันเป็นปัญหาที่ หวนกลับไปเนี่ยนะในความคิด ของตัวคุณเนี่ยกับตัวเขาเนี่ยมันก็สวนทาง เขาอาจจะจะได้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือมิตรภาพนะคะ แต่นะความต้องการอ่ะอาจจะไม่ได้ตรงกันนะเขาคือต้องการมิตรภาพที่แบบจะมีความสุขหรือตัวเขาอะนะคะอยากที่จะมีความสุขอะไรสิ่งนี้นะคะไม่อยากพูดเรื่องปวดหัวเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสแต่เขาก็มองว่าคุณอะเครียดจริงจังเกินไปกับความสัมพันธ์เนี่ยทำให้ไม่มีความสุขนะคะแล้วก็นึกถึงปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่อะไรหลายอย่างอะที่มันเป็นอุปสรรคที่ มันต้องเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ perfectionist เลยในความสัมพันธ์หรือว่าตัวเขาเองจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ในความคิดหรือในมุมมองที่เขามองคุณนะคะว่าเออคุณอยากต้องการความสัมพันธ์สิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มันไปตรงตามแบบแผนหรือตามความต้องการของคุณอ่ะเขาว่าน่าจะเขาว่าน่าจะเป็นไม่ได้นะคะคล้ายๆแบบนี้นะ อ่าหมายถึงว่าเขาจะพูดแต่เรื่องสิ่งที่มันเป็นความสุขในมิตรภาพความสัมพันธ์ที่คุยกันนะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่จะซีเรียสจริงจังหรือมันจะเริ่มเถียงหรือไม่เป็นไปด้วยมันไม่ได้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะที่ต่างคนต่างต้องการตรงกันเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่ขัดแย้งมากกว่าคนคนนี้ก็เลยอาจจะทำตัวเหมือนว่าอยากจะโทรหาคุณอยากจะส่งข้อความหาคุณก็เลยทำตัวนิ่งเฉยหรืออะไรสิ่งเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามมาว่าความรู้สึกของชาวธาตุน้ำแล้วนะตอนนี้มันเป็นอย่างไรนะคะคุณก็ยังมั่นคงในคนคนนี้แหละคุณยังชอบยังรักคนคนนี้อยู่นะคะยังคิดว่า เอ่อเวลาที่ไม่มีเขาเนี่ยคุณก็รู้สึกเหมือนเออเหงาอะนะคะใจคุณอะยังผูกติดนะคะหรือยึดติดกับความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้สถานการณ์สมมติยังไม่เจอหน้ากันไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุณก็ยังเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้นะคะในทั้งในทั้งสิ่งที่การกระทำของเขาที่ทำให้คุณต้องเสียความมั่นคงทางการเงินไปไม่มีความสุขนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เรื่องหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คงยังอยู่ในความคำนึงคิดของคุณถึงแม้ระยะเวลาจะผ่านไปอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณลืมคนคนนี้นะคะนะไพ่มันบอกสิ่งนั้นนะจ๊ะ เรามาดูฝั่งคนของคุณนะ คนของคุณนะนะกำลังคิดว่า ถ้าเขาอะนะอยากจะทักหาคุณหรืออยากจะโทรหาคุณเนี่ยนะคะก็เชื่อว่ามันเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกัน ความคิดเห็นคุณและเขาไม่ตรงกันนะคะมีอีโก้ใส่กันไม่ยอมกันนะพูดไม่ได้เป็นแนวแนวทางเดียวกันนะและเขาก็เลยคิดว่ามันมองไม่เห็นทางออกอ่ะมันมองไม่เห็นความสัมพันธ์ของอนาคตเขาก็เลยกลัวที่จะทำสิ่งนั้นนะนะแบบไม่อยากพูดคุยแล้วแบบทะเลาะเบาะแว้งนะคะอาจจะส่งข้อความหรือโทรหรืออะไรแล้วแต่โทรไปก็แค่นั้นอ่ะมันก็ทะเลาะกันอีกอ่ะนะคะแบบไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจแล้วไม่ไว้วางใจ หรือมันเป็นสิ่งที่เขากลัวแล้วก็เลยคิดว่าไม่อยากทำสิ่งนั้น สิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้บางครั้งอ่ะเราอยู่ไกลเกินนะคะอยู่กันไกลแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะก็เลยบางทีก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ปรับความเข้าใจความต้องการยังไม่ได้ตรงกันนะคะเท่าที่พลังงานของไพ่มันบอกลักษณะนั้นนะสิ่งที่คุณอยากบอกเขาอะนะคะ มันเป็นเหมือนว่าจริงๆถ้าเขาจะคุยกับคุณเนี่ยมันเหมือนว่าถ้าคุณร่วมงานกับเขานะ คุณอาจอยากจะบอกว่าโอเคฉันจะคุยกับคุณแค่เรื่องงาน กลัวคุณอ่ากลัวเขาคุยเรื่องอื่น อาจจะหมายถึงว่าขออยากเจอหน้า หรือขออยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเหมือนเดิมหรืออะไรเหมือนเมื่อก่อน หรือขอให้คุณช่วยเหลือเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาอะตัวคุณอะกลัวว่าเขาจะพูดสิ่งนั้นนะคะคุณแบบกลัวอะกลัวว่าเออถ้าติดต่อมาเนี่ยให้คุยแค่เรื่องงานหรือคุยแค่นิดหน่อยพอ ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้คุยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณรู้สึกเหมือนว่าเขากลับมาเพราะรักคุณหรือกลับมาเพราะไอ้บางสิ่งบางอย่างอะแต่ความเป็นจริงอะนะคะ คุณอะกลัวคุณใจอ่อนแล้วจะกลับมาเริ่มต้นกับเขาใหม่อะไรสิ่งเนี้ยแล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกของคุณหรือความพยายามของคุณที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวลอะที่จะพยายามอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองคนเดียว แล้วก็ตัดไอ้สิ่งที่คนเนี้ยนะออกจากหัวไป คือเวลาผ่านไปก็อยากจะลืม ไม่อยากให้เขาทักทายหรืออะไรมาเนี่ยนะกลัวตัวเองจะใจอ่อน กลัวตัวเองว่ากำลังจะลืมแล้วกำลังจะตัดใจ แต่คนนี้ก็ยื้อไว้อะไรสิ่งเนี้ย นะคะ และตัวคุณน่ะก็จะคิดนะคะถึงว่าเขายังรักอยู่เขายังมั่นคง หรือเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ และก็ทำให้คุณน่ะไปไหนไม่ได้ ได้แต่เฝ้ารอคอยนะคะเขาอีกรอบอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ทีนี้พลังงานคนของคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากพูดหรืออยากบอกนะคะ มันเหมือนเขากำลังรู้สึกว่าตอนนี้คุณน่ะนะคะ อาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้หลงเสน่ห์เขาคุณทำเฉยชาหรือเย็นชา ไม่ได้สนใจว่าจะพูดหรือจะปฏิสัมพันธ์ หรือจะมีพลังงานที่ส่งไปถึงเขาหรือโทรหาเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขารู้นะคะ หรืออยากคุยกับเขามากกว่าเรื่องงานหรืออะไร ถ้าปฏิสัมพันธ์กันทางงานนะคะ ร่วมงานเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่า ลดความภาคภูมิใจหรือความมั่นหน้าของตัวเองเนี่ยเห็นคุณเฉยชาหรือเย็นชา หรืออาจจะอยากแบบไม่อยากยุ่งอ่ะนะไม่อยากจะช่วยเหลือคุณไม่อยากจะช่วยเหลือเขาด้านการเงินอะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คล้ายๆเหมือนว่าตัวคุณอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลงเสน่ห์เขานะคะก็เลยไม่ยอมใจดีกับเขาแล้วหรืออะไรสิ่งนั้นอ่ะ สิ่งที่คนคนนั้นกำลังคิดนะคะ เหมือนว่าเขาอ่ะ ดูคุณไม่ออกไม่แน่ใจนะคะลังเลใจว่าเอ้ยเมื่อก่อนปกติคุณอ่ะก็ยังหลงเสน่ห์เขาชอบบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยมอบให้คุณไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปดูตรงนั้นอาจจะชอบแบบการคุยมอบคำหวานหลงเสน่ห์รูปร่างหน้าตาหรือถ้ามีเซ็กกันแล้วก็คือเรายังหลงติดใจเซ็กเขาอะไรสิ่งนี้นะคะเรายังหลงเสน่ห์ เขาจะโทรหาคุยกับคุณตอนไหนก็ได้นะคุณก็โอเค say yes แต่ตอนนี้คุณทำนิ่งทำเฉยหรืออาจจะทำเป็นเหมือนว่าไม่ได้อยากมาเจอหน้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้สำคัญลดเพดานความสำคัญของเขาเช่นพอเจอหน้าปุ๊บคุณก็ทักทายธรรมดาไม่ได้สนใจที่จะเอ่อให้ความสำคัญกับเขาเท่าที่เขารู้รับรู้พลังงานของคุณนะนะคะ นะคะคล้ายๆแบบนี้นะแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะมีโอกาสมาร่วมงานหรือเจอกันเนี่ยนะคุณบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ถ้าถามว่า มันยังมีความรักในใจของคุณไหมล่ะมันยังมีนะคะคุณยังรักคนคนนี้แหละคนอื่นยังไม่ได้เข้ามาเอ่อทำให้คุณหลงเสน่ห์อะไรได้ขนาดนั้นหรอกยังไม่ได้มีอิทธิพลต่อ เอ่อคนอื่นๆหรือใครๆนะคะคนนี้ยังมีอิทธิพลต่อคุณอยู่มากนะคะ ถ้าถามว่าคุณรักไหมคุณก็รักนะแต่ทีนี้เราจะไม่พยายามแหละ เราไม่อยากเหนื่อยนะคะเราไม่อยากพยายามอะไรที่มันไม่สามารถอ่ะ เขาเรียกว่ามันเหมือนว่าเราลงทุนอะไรแล้วในอนาคตเราขาดทุนตลอดเนี่ยนะเราก็ไม่ควรลงทุนนะคุณบอกตัวของคุณเองในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะคุณจะไม่ยอมทำอะไรแล้วที่จะให้เขาอ่ะ จะบอกว่ารู้ว่าคุณกำลังพยายาม อะไรสิ่งเนี้ยนะคะว่าพยายามอยากจะฟื้น ความรักหรือสิ่งที่คุณเคยทำให้เขาในอดีตอ่ะคุณไม่อยากจะทำสิ่งนั้นเช่นหนึ่งใจอ่อนสองให้ยืมเงินสามเดินทางไปหาเขาสี่หรือ support ค่าน้ำมันรถที่จะให้เขาเดินทางมาหาคุณหรืออะไรสิ่งเนี้ยนะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นคุณอยากปล่อย สิ่งเก่าที่คุณเคยทำแล้วคุณจะกลับมาเห็นค่าตัวเองแบบอยากหันหลังให้ความสัมพันธ์เนี้ยที่มัน toxic แล้วก็ปวดหัวนะคะสิ่งสถานการณ์เนี่ยที่มันกำลังเกิดขึ้นนะจ๊ะเอาละค่ะคนที่คุณถอยออกมานะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับมิถุนนะคะ มีนแล้วก็มังกรแล้วก็ธนูนะคะพลังงานประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอแจนปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือใต้ description box หรือใครสนใจสมัครสมาชิกช่องก็ได้รับสิทธิพิเศษได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ เอาละค่ะนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็คือขอคนที่พร้อมโอนนะคะ แอดไลน์มาแล้วส่งบัญชีให้แล้วรบกวนโอนยอดเลยนะคะ เอาละค่ะนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนธาตุน้ำเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ